สวัสดีครับ พบกับผมวิษณุลิมกัด ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวพิเศษรอบดึกสำหรับเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมานี่เองผมมีโอกาสได้เข้าสัมภาษณ์ในค่าย สานฝันเยาวชนนักประดิษฐ์ปี สาม งานนี้ผมมีโอกาสได้ไปลุยสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง เอาเป็นว่าเชิญชมภาพ วี ดี อาร์ ได้เลยครับ ครับผมสำหรับต่อไปเราจะไปพบกับอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาค่ายนะครับ Big Two Challenge เอ่อ Inventor Challenge นะครับครับ อาจารย์ประชาคำภักดีครับเชิญเลยครับ
อ่าครับ
ขอสัมภาษณ์อาจารย์นิดนึงนะครับ อาจารย์ครับสำหรับค่ายนี้อาจารย์มีการเตรียมความพร้อมมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็แบ่งฝ่ายแต่ละฝ่ายมีความคืบหน้ากี่เปอร์เซ็นต์สำหรับการจัดค่ายตั้งแต่วันแรก
ครับเอ่อจริงๆผมก็เป็นที่ปรึกษานะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเขาเขาแบ่งอะไรยังไงนะครับแต่ว่าก็เท่าที่เห็นนักศึกษาก็ทำได้ได้ค่อนข้างดีนะครับมีมีฝ่ายต่างๆนะครับ
แล้วก็คาดว่าประโยชน์ที่นักเรียนที่มาค่ายที่จะได้รับออกไปจากค่ายนี้ครับอาจารย์
อ๋อก็จริงๆค่ายนี้ จุดประสงค์ก็คือทำให้ให้นักนักเรียนที่เข้ามาเนี่ยได้ได้รู้จักการใช้ประยุกต์ใช้ตัวระบบสมองกลฝังตัวนะครับหรือที่เรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยเอาไปใช้ในพวกโครงงานวิทยาศาสตร์ ทางด้านฟิสิกส์เคมีชีวะหรือแม้แต่ทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ เพื่อที่จะเอาไปแข่งขันอีกทีในช่วงรอบสุดท้ายที่ที่โรงเรียนท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
แล้วมีการแนะนำเกี่ยวกับนักเรียนที่คาดว่าอยากจะเอาโครงงานหรือผลงานชิ้นนี้ไปพัฒนาเพื่อใช้ในจริงต่อยอดอนาคต
อ๋อ
มีการสนับสนุนบ้างไหมครับเกี่ยวกับ
อ๋อครับ ก็จริงๆแล้วค่ายนี้เป็นเป็นเหมือนกับทางทางทางด้านทีมงานหรือว่าพี่เลี้ยงก็ได้ได้ได้สอนนะครับจนตลอดสองวันสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ครับก็ ส่วนนักเรียนจะเอาไปต่อยอดเพื่อที่จะไปทำโครงงานต่อไปแข่งขันในระดับประเทศระดับชาตินี่ก็ก็แล้วแต่ว่าเขาจะมีความบากบั่นพยายามหรือว่าไปต่อยอดนะครับยังไงครับแต่ว่าคิดว่าทางบริษัทบริดจสโตนหรือว่าทางโรงเรียนก็คงช่วยสนับสนุนถ้าโครงงานนี้นี้มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อได้
ครับผมโอเคครับงั้นขอบคุณอาจารย์ประชาคำภักดีมากเลยนะครับ ที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้นะครับกิจกรรมมีให้น้องทำอะไรบ้างครับ
สำหรับวันนี้ใช่ไหมครับก็คือตอนเช้าเราก็จะอบรมน้องใช่ไหมครับแล้วส่วนตอนบ่ายจะปล่อยให้น้องทำโครงงานแบบจำลองของน้องครับแบบหนึ่งโดยแบ่งกลุ่มให้น้องทั้งหมดสิบห้าคนนะครับต่อกลุ่มก็จะได้ห้ากลุ่มก็ให้น้องคิดเองทำเองหมดทุกอย่างเลยครับมีพี่ staff คอยแนะนำเฉยๆครับ
ครับผมสำหรับความพร้อมของสตาฟนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้ครับ
วันนี้ครับ staff มาครบทุกคนเลยครับ สอนน้อง ได้ได้ให้ความรู้น้องเต็มที่แล้วครับวันนี้ก็เลยปล่อยให้น้องทำเองครับ
สำหรับการเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวของฝ่าย staff staff แต่ละท่านแต่ละคนนะครับ
การเตรียมตัวก็คือเราได้อบรมให้ staff ก่อนนะครับ จากที่พี่ๆ staff ปีสามปีสี่นะครับ อบรมให้น้องปีสองปีหนึ่งได้รู้คร่าวๆก่อนนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราจะใช้สอน แล้วก็เตรียมพร้อมประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับก่อนจะมาสอนน้องครับ
ครับผมสำหรับผลที่คาดว่าน้องค่ายที่มาในวันนี้จะได้รับนะครับพี่
ผลที่คาดก็คืออย่างแรกเลยครับก็คือให้น้องมาในระยะที่สองงานระยะที่สองครับทั้ง ยี่สิบห้า ทีมเลยครับตามเป้าหมายที่วางไว้ แล้วก็ น้องได้ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวที่สอนเนี้ย ทุกเป็นทุกทีมแล้วก็ใช้ใช้ให้ได้ประโยชน์สูงสุดทุกทีมครับ
โอเคครับสำหรับก็ขอบคุณพี่โก้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์น้องกันต่อแล้วกันนะครับน้องไปกันเลยครับโอเคนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าไปพบกับน้องกลุ่มต่อไปกันเลยครับตามมาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะว่าวันนี้ที่น้องทำน้องทำใน เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับห้องเรียนอัจฉริยะค่ะ
ห้องเรียนอัจฉริยะนะครับ
ค่ะ
แล้วห้องเรียนอัจฉริยะของน้องนี่มีคอนเซ็ปต์ว่ายังไง
ค่ะ ขั้นแรกนะคะจะมี ระบบการทำงานอยู่สี่ระบบนะคะ ระบบแรกจะเป็นเปิดประตูอัตโนมัติค่ะ
เปิดประตูอัตโนมัติ
เวลามีคนเดินมาแล้วบอกว่าเปิดประตู ประตูก็จะเปิดออกค่ะ แล้วก็ ในห้องเรียนนะคะแบบว่า ถ้าเป็นนักเรียนที่จะมาเรียนที่ห้องเรียนนี้ต้องมีรหัสผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง
โอ้รหัสผ่าน
ต้อง ใช้ กดตรงนี้แล้วก็มีแบบว่าสแกนลายนิ้วมืออะค่ะ
อ๋อมีมี
เพื่อก่อนก่อนจะ
มีสแกนลายนิ้วมือด้วย
ค่ะก่อนก่อนจะผ่านเข้าห้องได้ค่ะ
แล้วตรงส่วนนี้แหละครับส่วน
ค่ะ อันต่อมานะคะ จะเป็น พอเปิดประตูปุ๊บไฟก็จะติดด้วยนะคะ ค่ะ พอเดินเข้ามาแล้ว เวลาร้อนนะคะ เราก็บอกว่าอุ้ยร้อนจังเลยอะไรอย่างนี้แอร์ก็จะเปิดค่ะ
อันนี้แบบตามตามใจคนอยู่ในห้อง
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็มีกระดานค่ะ กระดาน กระดานแบล็คบอร์ดนะคะแบบเวลาอาจารย์เขียนแล้วแบบอาจารย์ไม่อยาก ลบเองอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็สั่งว่าลบให้หน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็จะลบ
มีลบให้ อ๋อมีลบให้ด้วยโอ้โคตรสบายเลยนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะแล้วสำหรับตอนนี้งานเราคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณ ครึ่งต่อครึ่งแล้วค่ะ เหลือ เกี่ยวกับวงจรนะคะ ที่จะติดตั้ง
แล้วคาดว่าจะใช้งานจริงได้ไหม มีความคาดว่าหรือความคิดที่ไปไกลกว่านั้น
จริงค่ะ น่าจะใช้งานได้จริงได้
ใช้งานจริงแล้วนะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะ
ค่ะ
เจอกันใหม่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย เดี๋ยวสำหรับกลุ่มต่อไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าน้องกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเชิญนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวพี่มาขอดูโครงงานของพวกน้องหน่อยแล้วกันสำหรับวันนี้โมเดลของน้องนี่จะทำในเรื่องอะไรครับ
รถอัจฉริยะค่ะเป็นรถยนต์ส่วนตัว
แบบไหนอ่ะ
ก็จะเป็นแบบลักษณะที่ว่าทำเปิดไฟหน้ารถอัตโนมัติเมื่อเวลาแสงลดลงค่ะ
อ่ะ โอเคอันนั้นก็ดีเนาะ
ก็ ค่ะแล้วก็แล้วก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะเมื่อเวลาที่มีความชื้นเวลามีหมอกเยอะๆหรือว่าเวลาที่ฝนตกก็ให้เปิดที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเลยค่ะพี่แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านในรถก็คือจะเป็นปรับอุณหภูมิภายในรถค่ะให้มันคงที่ตามที่เราตั้งไว้แล้วก็ส่วนด้านหลังของรถนะคะเราก็จะทำเป็นเอ่อเซ็นเซอร์วัดวัตถุอะค่ะเวลาอยู่ใกล้วัตถุแล้วเหมือนมันจะชนก็ให้เป็นเปล่งแสงออกมาค่ะหรือว่าเป็นเสียง
อืม ครับผม
ค่ะแสดงตอนนี้เรากำลังทำโมเดลรถกันค่ะพี่
อ่าเดี๋ยวมาดูโมเดลรถกันนะครับตอนนี้รู้สึกว่ากำลังประกอบรถนะฮะ
ประกอบรถค่ะ
เริ่มจะเป็นรถแล้วนะครับตอนนี้
ลักษณะ
แล้วรู้สึกว่าเอ่อน้องน้องคาดว่า
คะ
สิ่งที่น้องทำวันนี้จะเป็นผลต่อยอดในอนาคตได้ไหมอาจจะเป็นจริงได้หรือเปล่า
ได้สิคะ
เป็นจริงได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะคอยดูกันแล้วกันนะขอบคุณแล้วกันนะครับ
เป็นจริงได้ ค่ะ
ดีจ้ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากลุ่มข้างในนี้ทำอะไรกันครับเดี๋ยวเชิญนะครับ สวัสดีจ้า
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับโมเดลโครงงานที่น้องทำในวันนี้ว่า ค่ายที่น้องมาเข้านี้เขาได้สอนอะไรไปแล้วน้องมาประยุกต์ใช้กับโมเดลของน้องอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับโครงงานโมเดลนะคะก็จะทำเป็น เตียง
อย่าง
อัจฉริยะค่ะคือเราจะใช้ เซ็นเซอร์ ไอ จะตั้งให้มันวิ่งตามเส้นนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วคือพอคนป่วยลงจากรถใช่ไหมคะแล้วเราก็เอาคนป่วยขึ้นเตียงพอหัวคนป่วยโดนหมอนใช่ไหมคะมันก็จะโดนปุ่มสวิตช์ทำให้รถ
อ๋อปุ่มสวิตช์
ค่ะทำให้รถมันเคลื่อนเองเข้าห้องฉุกเฉินค่ะ แล้วก็ประตูห้องฉุกเฉินก็จะเป็นอัตโนมัติค่ะเปิดเองโดยใช้เซ็นเซอร์ค่ะ
อัตโนมัติ เซนเซอร์ แหมรู้สึกว่าจะรู้แล้วก็ไฮโซมากเลยครับโรงพยาบาลนี้
ค่ะ
แล้วคิดว่า สิ่งที่น้องคิดวันนี้จะเป็นผลประโยชน์ต่อยอดในอนาคต
ค่ะแน่นอนค่ะคือถ้าสมมติว่าใช้ได้จริงใช่ไหมคะ อาจจะโรงพยาบาลนี้แบบอาจจะวุ่นอุบัติเหตุเยอะประมาณนี้ค่ะแบบบุรุษพยาบาลก็ไม่เพียงพอต่อการที่จะมาเสียเวลามาเข็นคนไข้เข้าห้องฉุกเฉินประมาณนี้ค่ะก็เอาขึ้นเตียงแล้วก็จะไปเองเอาขึ้นเตียงแล้วก็จะไปเองประมาณนี้ค่ะ
เริ่มเตียงแล้วก็จะไปเองละ
ค่ะ
โอเคเนาะสำหรับโครงงานวันนี้ก็มีความคิดไอเดียที่ดีเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นว่าพี่จะคอยดูแล้วกันอนาคตว่าของพวกน้องนี่จะเข้าไปอยู่ส่วนไหนของโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จบ ครับข้างหลังผมก็เป็นฝ่ายสันทนาการนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนเลยดีกว่าว่าเขาทำอะไรกันไปบ้างนะครับ ตามมาเลยครับตามมาครับตรงครับตรงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สันทนาการสวัสดีครับ
ครับ
ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับงานของสันทนาการหน่อยครับว่า วันนี้พี่จะคิดคอนเซปต์อะไรเกี่ยวกับการพาน้องทำกิจกรรมครับ
ที่คอนเซปต์ วันนี้ใช่ไหมครับ
ครับวันนี้ครับของ
ครับวันนี้นะครับ
หน้าที่ของสันทนาการที่จะพาน้องทำกิจกรรมวันนี้ครับ
วันนี้นะครับเราก็จะพาน้องแสดงการ present โครงงานนะครับ วันนี้ แล้วก็เราก็เตรียม ของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับน้องนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับมีไม่มีอะไรมากนะครับ
สำหรับความพร้อมของ staff นี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร้อยซาวเปอร์เซ็นต์เลยครับร้อยซาวเลยครับเกินร้อยครับเราเกินร้อยครับ
แล้ว staff วันนี้มากันเยอะไหมครับวันนี้
มากันห้าสิบคนครึ่งครับ อีกคนหนึ่งมาครึ่งคนครับ
อ้าวทำไมครึ่งคนนะครับ
ไม่พอครับ
โอเคนะครับสำหรับสันทนาการก็มีกิจกรรมทำตอนประมาณกี่โมงครับวันนี้
จะโมงสองทุ่มครับ ประมาณสองทุ่มครับ
สองทุ่มครับประมาณ
ครับ ประมาณสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสันทนาการครับ
ครับ
ให้โอกาส
คือแต่งตัวคือหมอลำเหรอ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วี ดี อาร์ ที่ได้ชมไปเมื่อกี้ โอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ค่ายอื่นๆ เราก็จะนำมาเสนอท่านผู้ฟังในข่าวพิเศษรอบดึก และพบกับผมได้ใหม่ ในชาติหน้าถ้ามีโอกาส สวัสดีครับ